เก่งแกร่งกล้าคูณสร้างสังคม แห่งความเข้าใจ เก่งแกร่งกล้าคูณสร้างหัวใจ ให้เราเข้มแข็ง พวกหนูจะเปลี่ยนแปลง เพื่อประเทศไทยที่ดีกว่าเดิม
ค่ะ
ครับขอบคุณป้าหลอดนะครับ อาจจะเรียกพี่เรียกป้าจะเรียกอะไรก็ได้แต่อยู่ในใจเสมอใช่ไหมครับผม ต่อจากนี้ไปเป็นรายการตามกระแสนะครับจากหนุ่มกันไก่นะครับวันนี้จะมาพูดคุยกับทุกท่านนะครับในบรรยากาศที่เราเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วก็ ร่วมพัฒนาชาติไทยโดยเฉพาะเด็กปฐมวัยซึ่งเป็นวัยที่ทรงคุณค่านะครับถือว่าเป็นวัยทองของชีวิตแต่เราเนี่ยทองเหมือนกันนะตอนนี้ทองขึ้นเอาขึ้นเอาเนาะ แต่ทองอย่างเราเนี่ยทองร้อนๆหนาวๆนะแต่ว่าวัยทองปฐมวัยเนี่ยคือ ช่วงวัยของเขาเนี่ยเซลล์สมองเดนไดรต์ไซแนปเนี่ยเชื่อมต่อกันเป็นวงจร ร้อยละกว่า 80% นะครับดังนั้นในฐานะที่เราเป็นผู้ที่อยู่ในวงการศึกษาไม่ว่าจะเป็นครูปฐมวัยผู้บริหาร ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับก็มีส่วนในเรื่องของการผลักดัน เด็กปฐมวัยเป็นการพัฒนาเป็นวาระแห่งชาตินะครับฉะนั้นเด็กปฐมวัยเรามีในส่วนของมาตรฐานศูนย์เด็กมาตรฐานเด็กปฐมวัยแห่งชาติใช่ไหมครับพรบเด็กปฐมวัยแห่งชาติหลักสูตรนะครับต่างๆที่เราครอบคลุมในเรื่องของการทำงานร่วมกับเด็กปฐมวัยดังนั้นในมิติของการทำงานในวันนี้อย่างที่ป้าหลอดได้พูดถึงว่าการทำงานในจังหวัดเชียงรายเราเน้นการทำงานเป็นการบูรณาการทุกภาคส่วนนะครับฉะนั้นภาพของการทำงานในวันนี้ทุกท่านจะเห็นได้ว่าเราช่วยกันนะครับเป็นมดงานที่ขยันแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีในทุกๆภาคส่วนนะครับครับเวลาต่อจากนี้ไปนะครับก็จะขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่ในช่วงที่2ของการเสวนานะครับในเรื่องของบทบาทขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการส่งเสริม EF นะครับกลไกที่สำคัญในการขับเคลื่อนในครั้งนี้ครับแขกที่เราได้รับเกียรติในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับขอเสียงต้อนรับ ท่านสุริยันตื้อยศนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากกอดำอำเภอแม่ลาวครับ และอีกท่านหนึ่งนะครับท่านชัยยนต์ศรีสมุทรนะครับนายกเทศมนตรีตำบลแม่สายอำเภอแม่สายครับ ในช่วงแรกนี้นะครับอยากจะเรียนถามท่านสุริยันก่อนนะครับ ท่านสุริยันตื้อยศนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากกอดำอำเภอแม่ลาวนะครับในฐานะที่ท่านทำงานเกี่ยวกับท้องถิ่นนะครับอยากทราบว่าอะไรที่เป็นมูลเหตุที่ทำให้ท่านได้นำ แนวคิดกระบวนการเรื่องของการส่งเสริม EF เด็กปฐมวัยเข้าสู่หน่วยงานของท่านนะครับ เรียนเชิญท่านครับคำถามแรก
ก็เรียนท่านนายอำเภอทั้งสองท่านนะครับท่านคุณหมอนะครับแล้วก็ ทุกท่านที่เข้าร่วมรับฟังการเสวนาครับ ครับจริงๆแล้วในส่วนของ EF นี่ก็ต้องบอกว่า ก่อนที่จะมาเป็นนายกนะครับผมก็ได้มีโอกาสนะครับไปนำเสนอผลงานวิจัยที่เขาเรียกว่า World Safety นะครับและบังเอิญก็เจอท่านคุณหมอนะครับหมอภูมิครับเอาเรื่อง EF ไปนำเสนอนะครับเวทีระดับโลกนะครับเราก็มองเอ๊ะบ้านเรานะครับไปเจอกันที่งานที่นำเสนองานวิจัยนะครับก็เลยมีความสนใจนะครับแล้วก็เลยตามมาถึงที่โรงพยาบาลสยามเชียงราย หลังจากนั้นก็ได้มาเป็นนายกนะครับเราก็มองว่าการสร้างนะครับทุกครั้งเรามองถึงโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ถนนเส้นหนึ่ง500,000เราอนุมัติแป๊บเดียว นะครับแต่ถ้าเราจะสร้างอนาคตให้กับชุมชนนะครับให้กับทางพื้นที่เรานะครับเราทำไมไม่กลับมามองว่าเราสร้างที่มันเป็นนามธรรมถึงแม้มันจับต้องได้ยากกว่าจะเห็นผลก็คงจะอีก10ปี20ปีแต่ถ้าเราไม่เริ่มก้าวแรกนะครับมันก็จะไม่มีก้าวที่2ที่3นะครับผมก็เลยมองว่าการนำ EF หรือว่าการพัฒนาสมองส่วนหน้ามาใช้กับศูนย์เด็กเล็กนะครับก็คือลูกหลานของเราทั้งนั้นนะครับถึงแม้ว่ามันเป็นเรื่องที่จับต้องไม่ได้แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรามองเห็นด้วยจิตใจนะครับทุกครั้งที่เราเห็นเด็กๆมีความสุขนะครับผู้ปกครองมีความสุขนะครับ ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีกำลังใจที่จะทำงานนะครับ
ก็ไปศึกษาเองเนาะว่าเอ้ยมันอะไรยังไงก็เรียกครูเรียกที่เขามาเป็นศูนย์ต้นแบบมานั่งคุยกันว่าเฮ้ย มันมีคนทำแล้วจริงๆเหรอเพราะว่าถ้าฟังแบบคนไม่รู้เนี่ยคือโอ้โหต้องมี อำเภอมาช่วยต้องมีสาธารณสุขมาช่วยต้องมี อะไรนะคือต้องช่วยกันทั้งหมดเพราะว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมเนาะเราไม่ได้หมายความว่าเด็กโตขึ้นมาแล้วต้อง จะเป็นอย่างที่เรา ฟูมฟักได้พอพ้นจากอกเราก็ต้องไปเจอโรงเรียนสังคมโรงเรียนพอโตมาอีกก็จะไปเจอสังคมที่เขา ไปนู่นไปนี่ถ้าสังคมหรือชุมชนเขาไม่ดูแลกันเนี่ยมันก็จะไม่ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะเขตผมเนี่ย เป็นพื้นที่หลากหลายชาติพันธุ์มากมี11ชาติพันธุ์เพราะฉะนั้นเนี่ย ฮีตหรือประเพณีของคนจีนก็อย่างหนึ่งคนชาวเขาก็อย่างหนึ่งคนเมืองแท้ๆก็อย่างหนึ่งคนนู่นนี่นั่นก็อย่างหนึ่งแต่เอาเด็กทุกคนมาหลอมรวมอยู่ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กซึ่งเป็นงานที่ผมคิดว่ามันท้าทายแต่พอมัน ผลลัพธ์มันออกมาเราก็เลยเฮ้ย มันก็ได้นะเพราะอย่างโตๆมาเนี่ยบางทีเราก็เขาเรียกอะไรบางทีเราก็ขาดสติใช่ไหมบางทีเราก็โหวกเวกโวยวายบางทีเราก็ ตะคอกคนนั้นคนนี้ อันนี้ก็คือความเป็น EF ของเราที่ต่ำที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเด็ก สมัยใหม่เราสามารถขัดเกลาเขาให้เขารู้สึกว่า ก่อนจะพูดก็คิดซะก่อนเนาะก่อนจะไปกระทบมันจะไปนู่นนี่นั่นอะไรมันก็น่าจะทำให้สังคมมันน่าอยู่มากขึ้นเพราะตอนนี้ แม่สายเนี่ย อีกอย่างนึงก็คือแม่สายเนี่ยผมมีปัญหาก็คือผมสร้างเมืองสร้างอย่างดีเลยแต่ปรากฏว่า ผมทำได้แค่ สภาเด็กและเยาวชน สภาเด็กและเยาวชนเนี่ยผมทำตั้งแต่เด็กเด็กกันเนาะจนถึง 25 ปี ผมก็มีสภามีสิ่งให้เข้ามาแลกเปลี่ยนกับเรา แต่ไอเด็กเล็กๆแบบเป็นมนุษย์จิ๋วๆเนี่ยเราจะทำยังไงให้เรา ขัดเกลาเขาโดยที่เขาไม่ต้องบอกว่าเขาต้องการอะไร เพราะฉะนั้นมันควรจะมีกลไกแบบนี้ที่ทำให้เรากระบวนการว่าเด็กมันจะต้องคิดเองได้ ปฏิบัติตัวเองได้กลั่นกรองเองได้ซึ่งผมไม่เรียกว่าเรียกอะไรนะจริงๆมันก็ไม่ใช่หลักวิชาการแต่มันเป็นกลไกอะไรบางอย่างที่ผมคิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์ของการ สร้างคนสร้างเมืองสร้างชุมชนให้มันน่าอยู่ครับผมก็เลยสนใจแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็เลยกลายเป็น ทำงานด้วยกันมาแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นทิศทางที่ดีโดยเฉพาะวันนี้ผมเพิ่งเห็นว่าทุกคนสนใจ ในจังหวัดเชียงรายนะผมดีใจมากว่าทุกคนสนใจเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราก็นั่งทำกับคนที่เขาสนใจจะทำกับแต่โชคดีนะผมเป็นประธานของอำเภอ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะมีทีมงานศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่เขาเรียกอะไรที่ไปในทิศทางเดียวกันนะครับไปในทิศทางเดียวกันแต่วันนี้ผมดีใจที่ทั้งจังหวัดมาทำให้รู้สึกว่าเราไม่ได้เดินคนเดียวเราไม่ได้ คิดไปเองว่ามันจะช่วยขัดเกลาคนของผมได้ในขณะเดียวกันเด็กของผมโตขึ้นมามัธยมเขาก็มาเรียนในตัวจังหวัด ผมปล่อยเข้ามาแล้วเนี่ยถ้าจังหวัดเอาด้วยเด็กผมก็ยังมีคนที่เอา EF มาขัดเกลาเขาต่อก็ประมาณนี้ครับ
ครับขอบคุณครับท่านนายกครับฟังแล้วรู้สึกเพลินนะครับท่านไม่ได้เดินทางโดดเดี่ยวนะครับยังมีเครือข่ายยังมี ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องอีกหลายภาคส่วนที่จะพร้อมที่จะเดินทางไปร่วมกับท่านและหลายๆท่านในที่นี้นะครับเรื่องของ EF เข้าแล้วก็ออกยากนะครับเพราะว่าเราเข้าแล้วเราก็ไม่ใช่ว่าห้ามออกนะครับหมายความว่าเราเพลินเรารู้สึกว่ามัน smooth เรารู้สึกว่ามันเป็นเนื้อเดียวกันกับการทำงานฉะนั้นอยากจะเชิญชวนทุกท่านเนี่ยคือมอง EF เหมือนเป็นกระบวนการทำงานปกติแต่เราเพิ่มความเข้มข้นโดยเฉพาะเด็กปฐมวัยเป็นวัยที่จะต้องเสริมสร้างทักษะต่างๆสมรรถนะที่สำคัญที่เราจะปลูกฝังให้แก่เด็กตัวเล็กๆที่จะเติบโตเป็นอนาคตของชาติในต่อไปนะครับอย่างเด็กปฐมวัยเนี่ยเราปลูกฝัง EF ได้นะครับแต่ผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยจะใช้คำว่าปลูกไม่ได้ต้องปลุก EF ในตัวเรา บางทีเราอยากจะวีนจะเหวี่ยงบางทีเราก็ต้องนึก ยับยั้งชั่งใจนี่แสดงว่าสมองส่วนหน้าเราทำงานเรายับยั้งที่จะไม่ด่าไม่พูดไม่ตำหนิอะไรเงี้ยไม่สวนใครขับรถปาดหน้าเราก็ไม่สวนตอบอะไรเงี้ยเราแสดงว่าเราใช้สมองส่วนหน้าในการยับยั้งชั่งใจดังนั้นเราโตมาเมื่อก่อนนี้อาจจะวัฒนธรรมการเลี้ยงดูกับเมื่อก่อนกับอดีตปัจจุบันอาจจะแตกต่างกันดังนั้นสิ่งที่เราจะปลูกฝังอนาคตของชาติก็คือเด็กปฐมวัยเนี่ย เรื่องของกระบวนการ EF ผมก็เห็นด้วยกับทั้งนายกทั้งสองท่านที่เห็นความสำคัญกับเด็กปฐมวัยนะครับ ซึ่งก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านที่เห็นความสำคัญนะครับประเด็นต่อไปที่อยากจะชวนทั้งสองท่านได้คุยนะครับแล้วหลังจากที่เราได้นำ EF มาสู่หน่วยงานแล้วนะครับเรามีการขับเคลื่อนในการ EF ในหน่วยงานที่เราดูแลอย่างไรบ้างแล้วก็ผลที่เกิดขึ้นเห็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกยังไงบ้างครับอยากจะเรียนท่านนายก สุริยนต์กันครับ
ครับ หลังจากที่เรานำ EF นะครับมาใช้ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเรานะครับ มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะเยอะนะครับ โดยเฉพาะ จำนวนเด็กนะครับ ผู้ปกครอง จากหลาย ๆ พื้นที่นะครับ นอกเขตเราก็ นำลูกหลานมาฝากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมออะไรต่างๆ ทีนี้จริง ๆ แล้วนะครับ เรามองว่า EF มันเป็นกระบวนการที่สร้างโดยการ ใช้ทุน นะครับ แต่ผมก็มองว่าทุนที่เราจำเป็นต้องใช้มากที่สุดคือทุนทางสังคม นะครับ เพราะทุกวันนี้ทุนทางสังคมเราค่อนข้างจะ เริ่มจะหายไป เราก็เอาสิ่งดีๆกลับมานะครับ ทุนที่2คือทุนบูรณาการ นะครับ ที่เราได้รับความอนุเคราะห์นะครับ จากทางคุณหมอจากป้าหล่อนจาก ทุกหน่วยงานนะครับ ที่มองเห็นปัญหาคล้ายๆกัน แต่ว่าไม่มีโอกาสทำเหมือนเรา ดังนั้นเมื่อเรามีโอกาสทำนะครับ เราก็ใช้ทุนบูรณาการ นะครับ ก็คือทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมนะครับ ที่เราเห็นก็คือมีการเปลี่ยนแปลงละ มีคนมาร่วมเราเยอะขึ้น ให้ความสำคัญเยอะขึ้นนะครับ ทุนสุดท้ายคือทุนเงิน นะครับ ทุนเงินของเราเองก็ ท้องถิ่นเรามีค่อนข้างจะเยอะ นะครับ เยอะนะครับกว่าหน่วยงานอื่นๆ ดังนั้นวันนี้นะครับ ทุนเงินมันก็สำคัญ ไม่ว่าจะเป็น อุปกรณ์สื่อ เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ หรือในการพัฒนา นะครับ คุณครู ศูนย์เด็กเล็กนี้ต้องยอมรับว่าอึดทนจริงๆนะครับ มาตั้งแต่เช้านะครับ ทุกวันนี้นะครับ ผู้ปกครองจะนำเด็กมาประมาณ 7 โมงเช้า กว่าจะได้กลับก็ 5 โมง 6 โมง นะครับ แต่ผู้ปกครองบางคนบอกว่าขอมาสัก 6 โมงครึ่งได้ไหม นะครับ จะรีบไปทำงานเนี่ย ก็คือเราสร้างทุกอย่างให้ทุกอย่าง นะครับ ทำให้การเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะเห็นผลเป็นรูปธรรม นะครับ ส่วน อีกนิดหนึ่งว่าไงนะครับเมื่อกี้
ที่เกิดขึ้น
ที่เกิดขึ้นเนาะนี่ครับคือสิ่งที่เราเห็นว่าการเกิด ผลเหล่านี้นะครับ มันสร้างนะครับมันสร้างอนาคตให้กับลูกหลานนะครับ รวมถึงสร้างอนาคตให้กับประเทศนะครับ และสุดท้ายนะครับ ความสุขของครอบครัวนะครับ เราครอบครัวชนบทนะครับ ในพื้นที่เองเป็นครอบครัวยังไม่เป็นครอบครัวเมืองนะครับ เราไม่อยากเห็นเด็กนะครับ ขายที่ขายนาแล้วไปซื้อคอนโดอยู่ เราอยากเห็นเด็ก เมื่อเติบโตแล้วไปเรียนไปศึกษาก็กลับมาบ้าน กลับมาพัฒนาบ้านเรานะครับ ก็สร้างอนาคตต่อไปครับผม
ขอบคุณครับ ก็เห็น ท่านนายกสุริยันมีความตั้งใจในการพัฒนาบุคลากรนะครับ เติมเต็มในเรื่องของ EF อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ในฐานะที่ผมเคยได้ไปมีโอกาสเป็นวิทยากรในการปรับหลักสูตร สถานศึกษาปฐมวัยนะครับ โดยนำเรื่องของตั้งแต่วิสัยทัศน์ภารกิจเป้าหมาย เรื่องของการจัดทำแผนการจัดประสบการณ์นะครับ การวิเคราะห์ องค์ประกอบของหลักสูตรต่างๆ เพื่อเชื่อมโยงเข้าสู่ EF ก็รื้อตั้งแต่ตัวหลักสูตรเนาะท่านเนาะเราก็ทำกิจกรรมร่วมกันมาโดยตลอดก็มุ่งเน้นในเรื่องของ EF นะก็เห็นด้วยนะครับว่าท่านมีความตั้งใจจริงในเรื่องของการส่งเสริมให้ครูมีองค์ความรู้เรื่อง EF นะครับแล้วก็กลับไปพัฒนาเด็กนะครับ นี่กลับมาทางส่วนของแม่สายบ้างครับ ท่านนายกชัยยนต์ครับ ท่านมีการขับเคลื่อนในหน่วยงานของท่านยังไง แล้วผลที่เกิดขึ้นเป็นไงบ้างครับ
ก็หลักๆของเราก็มีหน้าที่ support นะครับ support ในสิ่งที่ครูเขาต้องการว่าอยากได้บุคลากรอยากได้การอบรมอยากได้เรื่องของ อุปกรณ์อะไรต่างๆแต่ที่ผม ไม่มีเหมือน ปากกอดำคือผมไม่มีทุนทางสังคมเลย ไม่มีใครสนใจเด็กนี่พูดตรงๆนะแม้แต่พ่อแม่นะเอาโทรศัพท์ให้เอาแท็บเล็ตให้แล้วก็วิ่งไปทำมาหากินแล้วก็ เอามาฝากโรงเรียนเสร็จก็ไปฝากสถานที่เลี้ยงตอนเย็นอีก นะวันๆเขาจะไม่ค่อยมาสนใจลูก หรือว่า มารู้ว่าเด็กต้องการอะไรยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ หน่วยงานหรือองค์กรที่แรกที่เขาเรียกขาดแคลนของผมก็คือผู้ปกครอง ผู้ปกครองไม่ค่อยได้สนับสนุนหรือไม่ค่อยเข้าใจว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เราพยายามจะฝากผู้ปกครองว่าเฮ้ยกลับไปต้องอย่างนี้อย่างนี้กับเด็กนะให้ฝึกการช่วยทำอะไรนะทำกิจกรรมภายในครอบครัวอย่างนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ผม ค่อนข้างจะหนักใจว่ายังไงแล้วก็เดี๋ยวในอนาคตเราก็จะขยับขึ้นไปถึงระดับอนุบาลแต่ตอนนี้ เราก็ทำสุดกำลังของเรานะครับแต่ว่า ด้วยความที่ทุนหรือว่าความใกล้ชิดในครัวเรือนของผมเนี่ยจะผมดูแลคนอยู่ประมาณ 28,000 เฉพาะเขตผมนะ 28,000 ในพื้นที่5ตารางกิโลเมตร และมีประชากรแฝงอยู่มาเกือบ 20,000 ผมมีคนดูแล 50,000 คนแต่ผมไม่เห็นบ้านไหนที่ไม่เอาโทรศัพท์ให้ลูกเลย ทุกบ้านเอาโทรศัพท์ให้เด็ก อย่างน้อยไม่โทรศัพท์ก็แท็บเล็ตอย่างน้อย1เครื่องเสมอนะครับเวลาผมไปเห็นเด็กหรือว่าไปซื้อของตาม ร้านตามอะไรเด็กก็จะอยู่กับพ่อแม่นี่แหละแต่จะนั่งดูอยู่ที่โต๊ะ ซึ่งนี่คือปัญหาใหญ่ของแม่สายที่เรายังแกะไม่ออกนะครับว่าทำยังไงทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยหยุดทำมาหากินบ้างก็ได้เอาเวลาไปดูลูกบ้าง นะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า ผมดีใจนะที่ผมเห็นคนมาเยอะวันนี้นะแล้วก็ยังอยู่แล้วก็รู้สึกว่า งานตรงนี้เป็นงานที่ผู้หญิงดีที่บังเอิญขอบคุณท่านประธานสถาบันที่ก่อตั้งแล้วก็อะไรนะท่านผอ.โรงพยาบาลเพราะว่างานแบบนี้ผู้ชาย หยาบ คิดไม่ออกไม่ละเอียดไม่อดทน ผมโดนชาวบ้านด่าวันไป10เรื่องผมยังโอเคนะ ให้ผมไปนั่งสอนเด็กที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กชั่วโมงนึงผมว่าผมตาย อันนี้คือความที่จะบอกว่าขอบคุณทุกท่านที่อดทนสร้างบุคลากรอย่างนี้ให้กับประเทศแล้วก็ผมเชื่อว่าเรามาถูกทางแล้วเรามีทีมงานเรามี ท่านนายกเรามีท้องถิ่นเรามีท่านนักปกครองที่ช่วย support ผมว่าเชียงรายน่าจะเป็นจังหวัดที่ อะไรอะไรน่าจะดีขึ้นอาจจะช้าหน่อยแต่ว่าถ้าเราเชื่อว่ามันสำเร็จเนี่ยผมเนี่ยทำเรื่องขยะเนี่ยผมโดนชาวบ้านด่า8 เดือนเรื่องแยกขยะเปียก แต่ผมเชื่อว่าผมทำแล้วมันต้องสำเร็จ แล้วตอนนี้ทุกคนในห้องเนี่ยเชื่อว่าเราจะทำในสิ่งนี้ที่มันจะสำเร็จให้จังหวัดเราแล้วก็ให้ประเทศเราผมเชื่อว่า ท่านยังนั่งฟังผมอยู่แปลว่าทุกท่านตั้งใจที่จะทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆก็ขอบคุณมากนะครับที่
ครับขอเสียงปรบมือให้ท่านนายกหน่อยครับผมเป็นความตั้งใจของท่านนะครับ ซึ่งการทำงานในเชิงพื้นที่เนี่ยท่านก็พบปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนี่ก็มีบทบาทหน้าที่ตั้งแต่คนเกิดตั้งแต่คนตายจนถึงคนตายใช่ไหมครับเรื่องของการดูแลอะไรต่างๆท่านนายกทั้งสองท่านก็มีบทบาทสำคัญในการทำงานในเชิงพื้นที่นะครับโดยเฉพาะแม่สายความหลากหลายทางชาติพันธุ์นะครับที่เรารู้ว่าความยากง่ายโดยเฉพาะเรื่องของแท็บเล็ตเรื่องของ มือถือที่อยู่กับเด็กเนี่ยครับมันเป็นปัญหาระดับชาติที่เราอาจจะต้องหาเวทีหลักๆที่ในเรื่องของ parent education เรื่องของการให้การความรู้ที่ถูกต้องกับพ่อแม่ผู้ปกครองจริงๆอย่างจริงจังบางทีผมก็สังเกตเห็นนะครับท่านบางทีพ่อแม่ขายของแล้วก็เอาลูกไปเรียนด้วยลูกก็อยู่กับหน้าจออยู่ตลอดดังนั้นมันก็จะกินสมองลูกเราไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นสิ่งที่มัน เราจะต้องมาฉุกคิดเรื่องของการพัฒนาเด็กเนี่ย เรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเราใช้อย่าง ไม่รู้จักวิธีใช้เรื่องของ digital literacy ต่างๆเราอาจจะต้องกลับมาพูดคุยในวงปฐมวัยอีกครั้งในวาระที่อื่นๆที่น่าจะสำคัญกับเด็กปฐมวัยนะครับ ต่อไปช่วงสุดท้ายท้ายสุดที่จะทิ้งท้ายรายการในวันนี้นะครับก้าวต่อไปหรือ next step ในบทบาทของท่านในฐานะที่เป็นผู้บริหารในเชิงพื้นที่ในองค์กรของท่านเนี่ยท่านคิดว่าจะขับเคลื่อน EF พัฒนาขึ้นหรือต่อยอดขึ้นอย่างไรบ้างเพื่อพัฒนาเป็นจุดขายหรือเป็น best เป็น good practice ที่เราจะพัฒนาต่อไปเรียนเชิญท่านนายกสุริยะก่อนครับ
ครับ ในก้าวต่อไปของ EF ผมคิดว่าที่นี่ก็คงเป็นครูศูนย์เด็กเนาะ คือจริงๆแล้วนะครับเราอยู่ในวงการศึกษาแล้วก็ มองในรูปแบบภาพรวมองค์รวมนะครับผมคิดว่าคุณครู แต่ละศูนย์นะครับเป็นกัลยาณมิตรกัน นะผมบอกเลยว่าทุกครั้งที่มีคนมาศึกษาดูงานที่อบต.ภูเขาดำที่ศูนย์เด็กเล็กเราบอกเลยว่าเรามีสื่อเรามีแผนการสอนเรามีหลักสูตรที่ท่านสนไปร่วมเขียนกับเรานะครับสิ่งเหล่านี้ครับโดยเฉพาะหลักสูตรนะครับเป็นในเรื่องของบริบทชุมชน นะครับท่านสามารถเอาไปปรับได้ตามบริบทนะครับดังนั้นนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องมานับหนึ่งวันนี้นะครับแต่ละศูนย์นะครับ มีอะไรดีๆเยอะมากนะครับถ้าเราสามารถร้อยเรียงแล้วก็เชื่อมโยงกันนะครับเรามาแบ่งปันกันการพัฒนามันก็จะก้าวกระโดด นะครับคืออะไรที่ดีเราก็จะต้องบอกต่อและก็ท่านก็ไปต่อยอด นะครับอะไรที่มันไม่ดีเราก็จะได้มาพูดคุยว่าเรามาถอดบทเรียน แล้วก็สร้างก้าวใหม่ต่อไปครับวันนี้คิดว่า EF ในการพัฒนาจำเป็นจะต้องมีเครือข่าย ต้องมีในรูปแบบของการบูรณาการร่วมกันและก็ก้าวไปพร้อมๆกัน นะครับโดยเฉพาะในส่วนของจังหวัดเชียงรายเราถือว่าเป็นยุทธศาสตร์ของจังหวัดเราละนะครับจังหวัดอื่นก็คงยังไม่ได้ขับเคลื่อนแต่บ้านเราเนี่ยขับเคลื่อนละนะครับพี่ใหญ่ก็อาจเป็นทางสยามเมืองรายนะครับก็รุ่นต่อไปวันนี้นะครับเรามาเจอกันในเวทีแห่งนี้นะครับคิดว่า
ใช่ครับ
เราก็คงจะได้มีโอกาสมาพบมาเจอและมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะครับอย่างน้อยปีละครั้ง นะครับที่เราจะนำเรื่องราวดีๆนะครับที่เราสร้างนะครับและเราก็เอามาพูดคุยกันแบ่งปันกันอันนี้ผมคิดว่าก้าวต่อไปของ EF เรามองภาพองค์รวมนะครับ
ครับเราก็จะไม่หยุดเพียงเท่านี้นะครับก้าวต่อไปเราก็จะต้องพัฒนาให้ยั่งยืนไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ในส่วนของแม่สายแล้วครับท่านนายกชัยยนต์มีแนวคิดยังไงก้าวต่อไปของแม่สายที่ท่านในมุมมองท่าน ครับ
ก็ในอนาคตน่าจะปรับให้อนุบาลเข้ามาร่วมครับแล้วก็เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันมีประโยชน์เนาะเด็กมัน ไม่กรี๊ดไม่นั่นไม่นี่ควบคุมอะไรอารมณ์หรือว่าการไม่โยนของอะไรบางทีได้ดีขึ้นแล้วมันน่าจะปรับไปเรื่อยๆเพื่อจะให้ลดปัญหาที่มันเกิดขึ้นในแม่สายแล้วตอนนี้เริ่มมีแก๊งเด็กแว้นอยู่เยอะมากครับ น่าจะเป็นระดับต้นๆของจังหวัดอยู่แล้ว ขี่ทุกวันเลยแล้ว ก็ในอนาคตเนี่ยคือผมห่วงอย่างหนึ่งคือว่า เวลาข้าราชการหรือเวลานายกตกสอบตกเนี่ย นายกคนใหม่ก็จะไม่เอานโยบายที่นายกคนเก่าทำไว้เนาะอย่างเงี้ยมันเป็นปัญหา ของประเทศไทยทุกที่เลยว่า ท่านผู้ว่ามาคนหนึ่งท่านผู้ว่าก็จะมีนโยบายของท่านมาและท่านก็จะลืมนโยบายที่หรือว่าความที่เราทำ MOU วันนี้ผมกลัวในผู้ว่าท่านใหม่ท่านจะลืม ผมกลัวในอำเภอแม่สายท่านใหม่ที่จะเกษียณ จะลืมว่าเราอยากให้ EF มันเป็นนโยบายจังหวัดผมลืมว่านายกคนต่อไปถ้าผมไม่อยู่เนี่ย เขาจะไม่สนใจ EF ขึ้นมาและในอนาคตเนี่ยเราจะทำยังไงให้ตรงนี้มันเป็น มันอยู่ไปเรื่อยๆอยู่อย่างยั่งยืนว่าเฮ้ยคนเชียงรายไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่จะต้องเอาเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นหัวใจในการพัฒนาคนของจังหวัดเชียงรายผมกลัวตรงนี้มัน จะไปตามอย่างที่ท่านนายอำเภอบอกว่าอยู่ที่ผู้นำ ถ้าผู้นำไม่เอา ก็จบจริงๆนะครับไม่ใช่จบแบบนั้นนะอยู่ดีเขาบอกเอาไปทิ้งจำหน่ายขายทำลาย เพราะมันเป็นนโยบายของนายกอีกคนหนึ่งคู่แข่งผม ใช่ไหมอันนี้เข้าใจใช่ไหมครับเข้าใจแนวคิดทางการเมืองใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ก็เลยแบบกลัวตรงนี้มันจะหายไปแต่ส่วนของแม่สายก็ ผมคิดว่า ผมจะทำไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้ ผมได้ความเข้มแข็งของเจ้าหน้าที่หรือว่าครูศูนย์เด็กเล็กแล้ว แล้วตอนนี้นายกเทศบาลนายกอบตที่เขาอยู่ในเขตแม่สายเนี่ยเขาก็เห็นภาพแล้วว่าเฮ้ยมันได้ผลนะ สักพักเราก็จะไปนั่งคุยกันว่าเฮ้ยไหนๆก็ไหนๆละเรา เพราะทุกครั้งที่ประชุมนั้นนายกไม่เคยมาประชุมเลย มีผมเป็นนายกคนเดียวในทางอำเภอ นะครับแล้วก็ คุณครูก็จะมาบ่นให้ฟังคนนั้นไม่ฟังคนนี้ไม่สนใจงบมาขอก็ไม่ได้นู่นนี่นั่นแล้วพอมันเห็นผลเนี่ยเราทำมา2 ปีเราจะได้มานั่งคุยกันว่าเฮ้ย ทำเหอะมันได้ผลจริงทำเหอะ ก็ประมาณนี้ครับขอให้ EF อยู่ไปตลอดก็แล้วกัน
ครับ ทุกท่านเอาใจช่วยได้ไหมครับให้ EF เจริญงอกงามในพื้นที่ของเชียงรายเป็นต้นแบบแล้วก็ขยายเครือข่ายนะครับไปทั่วประเทศไทยให้เบ่งบานนะฮะให้มีความเจริญงอกงามนะครับครับ30 นาทีโดยประมาณที่ผ่านไปนะครับบทบาทขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในการเรื่องของการส่งเสริม EF การขับเคลื่อนโดยกลไกของอปทนะครับผลของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นและก็ภาพในอนาคต ในเรื่องของการวาง EF ในการพัฒนาเด็กปฐมวัยนะครับในการเสวนาครั้งนี้ต้องขอบคุณท่านนายกสุริยันตื้อยศนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปะกอดำอำเภอแม่ลาวครับและอีกท่านหนึ่งนะครับท่านนายกชัยยนต์ศรีสมุทรนะครับนายกเทศมนตรีตำบลแม่สายอำเภอแม่สายครับและผมเองบรรพตขันคำการศึกษานิเทศจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต1ก็ขออนุญาตยุติการสนทนาไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวขอทุกท่านกลับไปที่ห้องประชุมใหญ่อีกครั้งหนึ่งเพื่อร่วมกิจกรรมที่เวทีใหญ่ครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
เก่งแกร่งกล้าคูณสร้างสังคม แห่งความเข้าใจ เก่งแกร่งกล้าคูณสร้างหัวใจ ให้เราเข้มแข็ง พวกหนูจะเปลี่ยนแปลง เพื่อประเทศไทยที่ดีกว่าเดิม